รากผักชี กระเทียมมีทั้งกระเทียมโทนกระเทียมธรรมดาครับผม แล้วก็คนอร์ซุปไก่อู้หูย สิบบาทได้สี่ก้อนใส่ลงไปเลยครับผม อันนี้ก็พริกไทยดำลง ไทยดำบุบๆครับผม
หอม
ผงชูรสครับผม เกลือนิดหน่อยพออีกนิดนึงยุบหน่อยเพราะเขามีความเข้มข้นจากซุปก้อนแล้ว ซีอิ๊วขาวครับผม จะเป็นน้ำแดงหรือน้ำดำนะครับรอเบิ่ง ซอสหอย สดลื่นๆครับผมแป้งมันเรามีประจำอยู่สวนไว้อยู่แล้ว
เจ้าเคยเห็นบ่นี่
บ่เทื่อแรก
และสูตรที่แล้วมันสิแซ่บ
เออ ฝาเขียวครับผมซอสปรุงรส น้ำตาล
การติดตามกันเด้อ ไอ้บ๊อบ
ไก่ดำลงไป รับรองน้ำซุปมันสิกลมกล่อมปิดฝาทีนี้
บ่เฮ็ดลงบ่
เฮ็ดเราสิหั่นใส่ทีหลังครับผมกับสิไปลวกกระเพาะปลาครับขั้นตอนต่อไป นี่เราจีนครับผม
กินได้บ่เรานี่
ได้ เราจีนแล้วก็มีขิง มันสิเคลือบขิงหอมๆไว้นำครับผมต้นหอม ขนมปังเมืองนอกผมว่า
นมปังเมืองนอก ว่าสิเอามากินแล้วมื้อนั้น อู้หลายอีหลี มาเทน้ำออกเฮ็ดหยัง
เป็นพวกกระเพาะปลาตัวใหญ่ๆมันสิเป็นลูก เป็นวงรีแหละครับเป็นลูก ถุงลมปลาล่ะแต่อันนี้สงสัยเขาเจ้าสิผสมมาล่ะครับ ไก่เรานี่น่าสิ ยุ่ยแล้วครับ ให้เบิ่งความเปื่อยของไก่ก่อน อื้อหือละลายครับผม เอาไปต้มลงไปครับ กระเพาะปลาลงไปครับผม เต็มหม้อครับผม โอ้โห โอ้โห แบบสุด ชิ้นบักใหญ่เลย
อืมนี่ก็เสียใจ
แม่น
ใส่ใส่เสียง
มันจะเป็นกลิ่นของกระเพาะปลาหอมมากเลยครับผม นี่ล่ะจั่งได้กินแทนเส้นเลยครับผม
อืม
เราบ่เน้นเส้นเส้นหมี่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นมาราดเส้นหมี่เอาบ่เอาลงในหม้อ นี่ล่ะทีเด็ดครับผม
อืมเหนียว
อืม แม่นเหนียวแล้วบ่ คนเบิ่งเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับกระเพาะปลาครั้งแรก
อืม
เป็นไง
ฮ้อน
ลวกลิ้น รสชาติดี
แซ่บน้ำตาไหลเลยตอนนี้
แซ่บ <laughs> ตายเหี้ยอยู่ครับ
ดูดความฮ้อนไง
ไอ้ได้ถ้วยเลย ซ้อนเนาะ
มาเตรียม
มาเด้อครับผมมาที่นี่ บอบบี้เขาเมื่ออิหยังบุนี่
ไม่สามารถ
บ่
ก่อนเลย
อยากเลยมาจั่งใด ถ้ามักปรุงเพิ่มก็ปรุงอีกครับผม
ใช้เส้นก่อนตัว
หยิบเอาเลยเส้น
บ่
เอาเส้นเดียว
กินกระเพาะปลาเป็นคนมักกระเพาะปลาเลยแต่ว่าบ่เสร็จ
แม่น เบิดเลยมันจั่งเป็นตาแซ่บ <laughs> โอ้ยอันเบิดเลยนั่น เราจะมีเสียงจักหน่อยครับผม
มาพี่ทั้งผิดนะ
เออ ยังต้องมีพริกไทยอีกพริกไทยเอาใส่ของไผของมันเลย
แล้ว
ไทยพริกเล็กครับผม คลาสสิกมากเลยกล่องมันนี่ White Pepper พริกไทยขาว Pepper
แน่นอน
พริกไทยลงอีกมันเกิดใหม่รับรองเผ็ด ทัพพีบ่มีบ่
ดีใช่
มันเข้ากับพริกไทย โอ้ยกระเพาะปลามันหอมแบบกลิ่นของมันกับเข้ากับเห็ดหอมตัวนี้นะ แต่ร้อนลูกเกลือว่าอีหลี
นอนครับ สองคำแรก
เอ้ยลวกลิ้น นี่อันหนึ่งกินแซ่บ แล้วก็ถั่วไหมเอามาทุบนำก็ บักนาวไว้อ้ายแหน่อ้ายปาดไว้ให้
ใจหน่อย
ถั่วอัลมอนด์เรามาทุบเดี๋ยวมันอยู่หลังกล้อง ยื้อไปเอา ไก่ดำครับ สะใจเลยล่ะคืออาบครับสะใจ เดี๋ยวจะใส่ใส่ถั่วนี่ทุบเอา
บ่แม่น บ่เกรงใจ
หมดลายมันเต็มหม้อ
เอาเลยแล้วก็ เราต้องทุบถั่วหน่อยด้วยนี่ มีแนวทุบบ่ มันสิแซ่บเลยล่ะครับผมว่า
เอาสากมา
สากกับครกว่าโลดนั่นอ้ายว่า
อืม
ว่าบ่ทุบเบิดจงไว้ถ้าแกล้มเรา เฮ็ดเป็นถั่วลิสงแบบ ราคาแพงไปเลย แต่มันเค็มในตัวเลยนี่ถ้าใส่ลงอีกเราปรุงเค็มนี่ โอเวอร์เลยล่ะ ไก่ดำเป็นจั่งใดเปื่อยบ่
หอม หอมเฮ็ดน่ะ
เห็ดหอมเนาะหอมเนาะ อย่าบังกล้องอ้ายเด้อพอแล้วพอหมูพอ
มาพอดี
มาแล้ว
พอดีมาพอดี
ครับ
โอ้ได้ตับ
มีถ้วยถ้วยหยังอะนม
แสดงว่าผ่านครับนุกเกอร์บอกว่าแซ่บ เคยกินบ่อยู่กรุงเทพ
บ่ได้บ่ได้บ่ อะไรอะไรอยู่เกม
นี่แหล้ว
กินคือบ่ค่อยกินว่าแต่คันแม่บ่เฮ็ดบ่กินแม่นงบ่เฮ็ดบ่กิน
เนาะมันเป็น บ่แซ่บบ่คันแม่เฮ็ดจั่งแซ่บ
ข้อยกินดูเด้ข้อยมัก
เราก็มากันตอนมัน
มามามานั่งข้างเราพี่
สิบ่พ้อกะเพาะปลาแบบเป็นชิ้นใหญ่ใหญ่จั่งซี้ดอกครับมันสิละลายเบิดเลยล่ะ แล้วก็ตักปรุงของเจ้าของก่อนครับ
อืม
ไหวไหมไหวเบิดบ่
เฮ็ดให้กินเนี่ยเฮ็ดให้กินนะเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่
บ้า หวานอยู่บ่
แซ่บแล้วปรุงนิดนึงแล้วพริก
ครับคือใส่เด้อพริกผงก็แซ่บแล้ว
เกลือบ่กินเสียนนะเว้ย
บ้า แพ้เสียน
กลมกล่อมเลยดี
บ่มักใส่เส้นมาเนื้อนะ
บ่กินเสียน
ใส่อยู่บ่ ผมใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อน
อืม
ครับ
ไม่ครับผม มือเลย แบ่งกันแบ่งกัน
นี่แหละของแท้
แล้วผมว่าอีกครับ ครับยังไม่ เห็นกันเบิดจะบอกไอ้ตั้งพ่วงอยู่มุมกล้อง
ตั้ง
ซ่อนซ่อน ซ่อนมา
โอ้โหพริกไทยหอมอยู่ดิ
ขาบ่
พริกป่นมากว่ะที่นี่ ไอ้พร้อมสุรสเก่าลงอีกสุรสเขาเยอะอยู่แล้ว
อืมพริกไทยก็หอมเลยว่ะ
หอมห่วย
ตั้งไง
แมวมาโอ้ เลยส่วนหอมผักชีอีกหน่อยทิ้งท่านบ่อยู่นี่
เขาเจ้าปรุงเขาเจ้า
มั่วละ
เขาเจ้าปรุงทางนี้สิอิ่มอ่ะ
รอดกันกินคำนิดหน่อยนะ จัดการเลยรับรอง
ว่ากินว่าเป็นนั่นล่ะเกลือ
มีหอยเชอรี่บ่เนี่ย
บอกก่อน บ่มีมันจะดีนะครับ
ไก่
โอ้พริกไทย
ใส่อมอนลงไปแล้วครับที่นี่
โอ้นี่บ่ อัลมอนด์
เออ
เป็นไง
กับมันเนี่ยมันทุกเม็ดเลย
โอ้โห
โอ้ย
น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลเบิดว่าพอเอามันมีคนมีอยู่ ลองเคาะเบิ่งก่อน
ผมชูรสมันก็ได้
ผงชูรสใส่แทน ซิมหรอบ่ซิมเบิ่งซะก่อน
ที่หวานเล่นบ่ อืม
เป็นไงหนุ
อืมบ่ใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่น้ำตาลพอดี อืมหอมเลยว่ะ
เพราะว่าไอ้เคาะลงมันเบิดแล้ว พริกไทยมันหอมยอด
อิหยังเนี่ย
เอาใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เลยแซ่บเพื่อน ตั้งใจ เข้ากัน
เบิดบ่
บรรยากาศตรงสวยมันลอง เรื่อยๆนะเรื่อยๆ
จะเลี่ยน
แต่ธรรมดาว่าที่ปรุงสำเร็จเลยกินกันได้เบิดนะครับแต่ว่าเพียงสีทั้งสึกลิ้นไผลิ้นมัน ดีกว่า เป็นไง
คือว่า
ใส่ได้อยู่เหมือนเราใส่ก๋วยเตี๋ยวเลย
หยัง
นะ <laughs> หัวไชเท้าดองเขาจะเอิ้นหัวไชเท้าดอง
โอ้
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านต้มเส้นเขาเจ้าซื้อมาไว้ตลอดล่ะ ให้มันเย็นจักหน่อยครับผม เดี๋ยวแซงนุกเกิดเลยเขาเส้นไส้เลย ตับไก่ให้ก่อน
นี่น้ำไม่มาชักน้ำอย่างเงี้ย
งาน
โอเคนี่
น้ำหน่อยวะ
เผ็ดสุดในท้องพริกเนาะ เอาน้ำปลามากกันเพื่อน ผักกินเข้มเลย
มาจะปรุงกระแซ่บบ่ล่ะข่อยว่า
แม่งชิมเบิ่งชิมน้ำมันเบิ่ง แต่คนมักรสชาติแบบปกตินี่ได้การอยู่
แต่ว่ายอดพริกว่ะ
หยอดเมื่อกี้ก็พริกไทย
แม่น
Luk Esan
หมวกหน่อยครับ สะใจ ท่านแบบชิมรสชาติอันกระเพาะปลาอยู่ได้กินเป็นจั่งใด
แซ่บเลย
สุกบ่สุก
แต่ว่าอันไปกินทางหม่องมันมีกลิ่นแหมมัน
บ่แล้วมัน
น้ำตลาดมันอันนี้เว้ย
ของบ่ดีถ้ามันหืนแล้วนี่บ่แซ่บแล้วครับกระเพาะปลา
แม่นมันหืน ร้านนี้ได้การชิมเด็ด
อืม ฮ้อน
<laughs> คำแรกเรื่องนี้เลย
เก็บความร้อนได้ดีกระเพาะปลา
โอ้
ต้องมาคุ้นกับปลาไปกับผมแซ่บอีหลีมันจะเป็นกลิ่นหอมของมัน
ตอนสดตอนสดน้ำมันบ่ทันละฮ้อนดอกได้กินกับพ่อป่าไปบางอย่าง
แต่บ่รู้กระเพาะปลาอิหยัง
เผ็ดเลย ฮ้อนว้าวเลย
ร้อนมากเผ็ดเลยเด้ออาบนั่นโอ้
มึงเผ็ดตั้งฮ้อนมาที่เหรอ
ผ่านแล้วมื้อนี้เถิดผมว่า เสียใจนำแล้ว
เป็นเลย
ทักบ่ตอบเลย กับเอิ้น นี่จิ้มซิม ท่านแต่แล้วอยู่กินไปปรุงอีกแล้ว <laughs> จักเป็นจั่งใดแซ่บอยู่แต่ว่า
สรุปสรุปแซ่บหรือบ่แซ่บนี่
แซ่บแซ่บแต่ว่า
อยากให้มันจะจัดนะ
อืม เส้นมันดูดเอาไปเบิดปรุงหยังลงไปก็เลย
แม่น
บ่เข้ากัน
แบบคือซาใส่พริกไทยอะไร
แม่น
สุดยอด
ผ่านบ่ ครั้งแรกครับผมบอกเลยคืออยู่ร้านเลยล่ะครับผมแซ่บกว่าอีกครับผม
คือคือกันเปเลย
อืม
โอ้ตามใจเขาแบบ
เพราะว่ากระเพาะปลาเรามันดีครับ เป็นชิ้นบักใหญ่เลย
เอาไป
เผ็ดมาก
เออ
อันนี้
นั่น
นี่
อืมถ้วย
มันยังเป็นชิ้นอยู่เลยครับผม
เดี๋ยวก็ดู
โอเคกัน
ดีจ้ะ
อืมแซ่บครับชิ้น สุดยอด ก็พี่ไปจีบสาวมาเหมือนกันอ๋อครับผม มันเถิดกับเอิ้นมาอีกกับลวกเส้นอีกห่อหนึ่ง พอดีกันเลย เสียใจนำแล้วมา
ได้ไหมเจ้า
อืม แซ่บครับอีหลี ในกลางเลย มักมัก ไข่หอมๆ ไก่ดำกัน เปื่อยครับผมบอกเลยละลายในปาก ต้มไว้กันไปปลูกต้นไม้เนาะมันก็สุดยอดเหมือนกันเนาะเปื่อยครับไปที่นี่ เห็นหอมน้ำใหม่เข้ากัน ตามสูตรเขาเจ้าเลย กูเลยพากินที่แหลกเนาะนี่เนาะเฮ็ดได้แซ่บอีหลี เป็นอาหารเหลานะครับอาหารในภัตตาคารเนี่ย
มาแล้วว่าคุณ เอ้ย
นี่ครับผมขอปากหน่อย
กินเขาบ่แล้วแค่ได้อยู่นี่
เอาอย่างนู้นแล้วก็อีกมา
แนมมึงตำรวจ
เนื้อเหือ แล้วกระดูก
มันละลายออกเลยเนี่ยกับไก่ดำ Chicken back นั่นจะบอกภาษาอังกฤษ
หืม
<laughs> ตามภาษาอังกฤษกันแล้วดิ
chicken back ไก่ดำนี่
อืม
Chicken back
อืม
Black chicken
อืม โอ้แบบ
บอบเรื่องเก่งภาษาอังกฤษกับหมวยห้อง
แม่น
นั่งหลังห้องเนาะ อย่างอื่นบ่ได้ดอกตอนภาษาอังกฤษครูถามตอบได้เบิด
ใช่ได้เริ่มอยู่
เอ้าทำไม นายณัฐพงษ์เอ้ยณัฐพงษ์บอก
จากเดี๋ยว
เอ้ยอยากจะซื้อซื้ออยาก
ตายอ่ะเริ่มซื้อหมูแล้วประเทศนี้
ณัฐพงษ์สมบูรณ์ราชเนาะเออ
เออ
เอ้าทำไมเก่งภาษาอังกฤษจังวะสัน
แต่เอาคนละอย่างเลยมั้ง
ผมเล่นเกมดูครับดิ <laughs> จำบ่ได้มานั่งเกมครับดิ
ดอทเอ บ่
ถามมาเทศดูจักมันเนาะ
เว้ย
ไม่จำเลยจำเลยป่ะ
เล่นเกมก็บ่ได้เสียอย่างเดียวเด้
อืม
มันดีเด้
เกมมีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
อืมใช่นะ
ก็คือว่าจะแคสเกมมาลองหรือเปล่าลองยังคลิปหรือเปล่า
ถามเบิ่งแหน่ฮอดอยู่บ่
หัวอยู่ ตัวบอกตัวบอกเนาะ
อืม
เขา
เฮาบ่ได้จับตัวเฮาถนัดเนาะ
โอ้ chicken back นี่สุดยอดเลยว่ะ
ครับ ถ้าเอาหมูเห็ดมันสิบ่เข้ากันนะครับมันเข้ากับไก่ แต่ลงน้ำชุบปรุงเลยช่วงนี้ ลูกเกิดเลยนั่นน่ะเพราะฝานั่น
เดี๋ยว
กินไก่บ่อยู่นี่
ก่อนเลย
เต็มถ้วยมึงเนี่ย
กินแต่ไก่
มัก chicken back ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวก่อน
ผักก็แล้วตอนนี้ สวยไงกูมู ชอบปลาอะไรกูมู ถ้าเป็นเนื้อไปคุยก็ไก่ตลาดเนี่ย ไก่ดำอยู่แต่เป็น สายพันธุ์
อ้าวผสมหมดครับ เป็นยัง
มาแล้ว
ว่าแล้วจะใส่หลาย
เดี๋ยวให้เบิ่งของอาของผมผม
ตึงเบียดตึงหอนเนาะ
แดงครับ มาแล้วพี่คนเผ็ดอยู่เด้ยังว่าแบงค์ลูกเกอร์นั่นสายแข็งขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ไหวเอาเรื่องให้มาก
ซอยอามนั่น
พริกไทยพร้อมเดี๋ยว
อืม
ได้อยู่ซ้ำซิมแล้วท่าน
เห็ดหอมนี่นิ่มมากแช่น้ำคืนนึง หอมบางบาง น้ำใหม่ก็จืดดี สุดยอดเลยมื้อนี้
เอาหน่อไม้หวานไว้นี่
บ่ได้เฮ็ดก็ดีเฮ็ดถึงได้หน่อไม้บงใหญ่ไหมใส่บุนี่ครับมื้อเช้า
บ่บ่ขมเลยนะหวานอยู่
อืม
ต้มแล้ว
อืม หน่อไม้แซ่บสุดยอด
เฮ็ดใส่กันกับหน่อไม้พร้อมสดหน่อไม้หลายๆเลย
กินเบิดแล้วหน่อไม้บ่คืนแซ่บหลายเนาะ
อืม
หน่อไม้ต้มบักหลาย แซ่บอีหลีตอนเมื่อคืนนี่
ว่าบ่ไหวเด้ เอาน้ำเอา กระเพาะปลาลงอีกของอ่ะมันเผ็ดพอด้วยนะ
ไปแล้ว
อืมหายแล้ววะที่นี่ งานนี้มาอ่อยกับมันแม่นก
โอ้สุดยอดดีเลย
อืมแล้วราชการ
แบบน้ำ
ขอไปอีกมนุษย์
ปลาด้วยวะ
เพิ่มน้ำอีก
เดี๋ยวนี้ก่อนท่านมาดู
แบบอีก ทำไมแบบกรุบกรุบ โอ้โห ไอ้บางอย่างวะ ที่ศพไก่ดำ ข้าควายนี่
เอาไปบอกก่อนนะ
โอ้
อำตัดออกก่อนเด้อ
อย่างนี้คืออยู่ใส่ไก่ อะไรทุกอย่างครับ
โอ้ใส่หัวถุงเน่า เดี๋ยวเน่า
ความปั๊ม
งั้นหอม หยอดเลยแหละ
ตั้งนี้ต้องให้ต้องกิน
ว่าบนครับตุนได้ได้ แล้วน้ำซุปพอดีลงโต
อู้หนามืดเลยวะหนาไม่เหมือนนกเขา ไม่น่ากินไหม
เอาไหมอยู่
มอง
เดี๋ยวใส่ละ
น้ำไหม
เดี๋ยว อยู่กับข้างหลัง
หูดับเลย
เรียนลงตรงตัวอย่าว่าอย่าเปลี่ยน
ตัว
แบบมากครับผม
อันเกลือนี่เสื้ออยู่
อืม
อันเกลือใส่หัวเข้าเดี๋ยวเรียกกินอยู่ มันต่างกันเลยมันต่างกันตรงไหนก็กินน้ำมันอ่ะ
มันเป็นสูตรเด้อสูตรโบราณ
นี่ดิเข้มก็
อืม
แซ่บมาก สุดยอดเลย อยากเห็นเนื้อจานอ่างสุดยอดครับผม
สวัสดี นั่นก็ผสมกันเหรอ เอาบอกใส่ได้เลย
แซลมอนกับพอดีกรุบกรุบจานบ่ค่อยสดปานใดแล้ว อากาศมันเข้า ไก่เปรี้ยวหวานลงตัว เผ็ดพอดี ธรรมดาเป็นอาหารแบบกินแบบนี้นะครับเป็นน้ำซุปก็ยังพวก หมูฉลามเนี่ย
กินรอบเดือนครับ
อืมกินแบบ ตุ๋นเปื่อยๆจริงๆครับ ก็เลยว่าปรุงเผ็ดเลย แล้วซุมื้อนี้ ต้องแบบนี้มันยังแซ่บ จั่งสิขายนำตลาดคลองถมแถวอีสานได้
ของโปรดด้วย
แต่ไก่หมดครับ
เที่ยวออกเนี่ยระวังนะ
เดี๋ยวเขาเบิร์ดถ้วยเนี่ย เก็บบรรยากาศแค่นี้ครับผม นะไปที่สู่สปีดทุกท่าย
ชนะมา
เดี๋ยวอ่านไม่รู้สึกเนาะ
แพ้ไปแล้ว
เราสิแซ่บไปเรื่อยๆครับแล้วอิ่มตักอีก เส้นพอดีเลยบ่ เอาอีกแม่
โอเคนี่นะ
อืม อย่างผมพอแล้ว แซ่บสุดยอดแล้วครับ ละลายในปาก
บทที่บทเตียงอีกแล้ว
แซ่บมาก
ก็น้ำปลาเนี่ย กินน้ำโดดไว้ใส่น้ำปลา
อืมบอกแล้ว